วันนี้มาดูกรณีของคุณแพรจ๋านักร้องจากเวที The Voice นะคะนางสาวยานวัฒน์เจริญอธิพัฒน์พร้อมกับคุณแม่ค่ะคุณแพรจ๋าพร้อมคุณแม่เนี่ยเดินทางเข้าไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยานะคะหลังจากที่คุณแพรจ๋าเธอถูกวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างของเมืองพัทยาลวนลามค่ะตอนที่เธอนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะโดยที่บอกจ้างให้ไปส่งที่ Walking Street ตอนนี้เนี่ยล่าสุดจับตัวได้แล้วค่ะ โดยพันตำรวจเอกกุลชาติกุลชัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนไปจับกุมตัวนายสิทธิศักดิ์พลอาวุธอายุ 35 ปีนะคะเป็นวินมอเตอร์ไซค์ค่ะก็จับตัวมาพร้อมกับรถจักรยานยนต์
ครับ
Honda Click สีน้ำเงินเข้ม หมายเลขทะเบียนป้ายเหลืองกขค207ชลบุรีนะคะก็จับมาพร้อมกับรถยนต์คันที่ก่อเหตุนั่นแหละค่ะ
ครับ
แล้วทั้งนี้เนี่ยไปตรวจสอบนะคะก็ทำเรื่องถอนใบขับขี่ด้วยค่ะถอนป้ายเหลืองออกจากรถจักรยานยนต์แล้วก็ส่งดำเนินคดีในข้อหา
ครับ
กระทำการอนาจารเสพขับเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้านะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยประวัติของนายคนนี้เนี่ยนะคะนายสิทธิศักดิ์เนี่ยเคยถูกจับในข้อหาขับรถในขณะเมาสุราและของเมาอย่างอื่น
ครับ
และมีไว้ในครอบครองประเภทหนึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้านะคะเคยถูกจับข้อหายาเสพติดมาก่อนด้วยนะคะ ซึ่งตอนตำรวจเขาจับไปเนี่ยยังให้การไม่รู้เรื่องเลยนะคะท่านผู้ชมยังอยู่ในอาการมึนเมาอยู่เลยค่ะ
ครับ
แต่ก็ต้องยอมรับแหละว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวเองในคลิปที่คุณแพรจ๋าเขาถ่ายมาไว้แน่นอนเป็นคลิปที่นายคนนี้ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็จับไปตรงที่บริเวณขานะคะตรงต้นขาของคุณแพรจ๋าจับไปตลอดทางเลยนะคะ
ครับ
ทีนี้พอถามเนี่ยตอนแรกพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอ้างเพียงแต่ว่าที่จับไปเพราะว่ากลัวคุณแพรจ๋าจะตกรถ
ครับ
นะคะเขาบอกแบบนี้แต่เจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อนะคะเพราะว่ามันเห็นคลิปการพฤติกรรมอย่างชัดเจนก็ต้องควบคุมตัวเข้าห้องขังรอให้พูดจารู้เรื่องก่อนแล้วก็จะต้องทำการสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม